สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆท่าน วันนี้พบกับผมช่อง Num DM พากินพาเที่ยว วันนี้ขออนุญาตมา รีวิวกางเกงยีน นิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่ามี FC ท่านหนึ่งนะครับ ได้คอมเมนต์มาว่าถ้าเอาไป แช่น้ำแล้วอ่ะ จะหดเหลือเท่าไหร่ช่วยทำคลิปมามาบอกหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า FC ท่านเนี้ยได้ไปซื้อมาตัวหนึ่งเหมือนกันเหมือนกับของผมเลยรุ่นเดียวกันเลยนะ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด LVC Made in Japan ใช่ไหม ก็ผมก็ได้มี FC ท่านหนึ่งที่ได้ซื้อกางเกงยีนนะ รุ่นเดียวกันนะครับ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด อ่า เมื่อวานนี้ผมได้ทำการแช่น้ำไป สาม ชั่วโมง ผมแช่น้ำอุ่นนะ สามชั่วโมง แล้วก็ วันนี้ก็ แห้งแล้ว อ่า ก่อนหน้านั้นผมได้ทำการ จดไว้คร่าวๆอ่ะ เอ๊ะ เนี่ยที่ผมจดไว้คร่าวๆ นี่เห็นไหมครับ อ่า ยาว ผม วัดได้ สี่สิบสี่ นิ้วเลยเหรอผมวัดตั้งแต่จาก เอวตรงนี้เลยนะ ลงไปสุดปลายขานี่เลย นี่ทำไมผมวัดได้ สี่สิบสี่ นิ้ว พอผม แช่ไปแล้วเนี่ย นี่นะ ผมก็วัด จากปลายขา มาถึงตรงเอวขอบเอวบนนี่นะ ขอบเอวบนนี่ เหลือ เดี๋ยวนะ เห็นไหมเอ่ย เหลือประมาณ สี่สิบเอ็ด นิ้วอ่ะ ผมไม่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 ทราบว่าเขาหด ไป สาม นิ้วเลยหรือว่าผมจดผิด ผมก็ไม่มั่นใจแต่ ตรงหัวเข่านี่อ่าผมวัดได้ตอนยังไม่ได้แช่นะกว้าง ยี่สิบสี่ นิ้วครึ่ง นี่นะครับตรงหัวเข่าวัดได้ ยี่สิบสี่ นิ้วครึ่งตอนนี้เหลือ เดี๋ยวนะ ยี่สิบสี่ นิ้วครึ่งหัวเข่าตอนนี้เหลือ ยี่สิบสาม นิ้ว ตรงหัวเข่านะจาก ตอนที่ยังไม่ได้แช่ผมวัดได้ ยี่สิบสี่ ครึ่ง ปลายขา วัดได้ยี่สิบสองครึ่ง ตอนยังไม่ได้แช่ พอแช่แล้วสามชั่วโมง เหลือประมาณเหลือยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดครึ่งครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เห็นไหมเอ่ย เอวตอนนั้นผมวัดได้สิบแปด แต่ผมไม่ได้วัดรอบนะ ผมวัดเอาแบบนี้ วัดแบบนี้ผม วันที่ซื้อมาผมวัดได้สิบแปด หลังจากที่แช่ไปแล้วสามชั่วโมง เหลือสิบเจ็ด เหลือ สิบเจ็ด อาจจะจับไม่ค่อยถนัด ไม่ได้วาง สายนะ เหลือ สิบเจ็ด สิบเจ็ด รอบเอวก็เท่ากับ สามสิบสี่ เป๊ะเลยครับ ก็เท่ากับ หดไป สองนิ้วเต็มเลย อ่า อันนี้ผมแช่ครั้ง ที่สองนะ ผมแช่ครั้งแรกเนี่ย อาจจะวัดไปคร่าวๆ แล้วก็ไม่ ไม่ได้จดไว้ แต่ อ่า ผมแช่ครั้งที่ผมใส่มาเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งก็ใส่ไปประมาณสักยี่สิบวัน อ่า ผมแช่ด้วยน้ำอุ่น สามชั่วโมง ตอนนั้นผมก็จำๆเข้ามานะครับ ตากก็สะบัดเอา อ่า แช่น้ำอุ่นแล้วก็ ครบสามชั่วโมงก็มาสะบัดสะบัดแล้วก็ขึ้นตากเลย แล้วก็ติดกระดุมไว้ กระดุมมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเม็ด ไปดูนะครับ ก็มีสีตก ตกบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นสีบลูหรือยัง ก็เริ่มหน่อยๆแล้วนะครับ นี่ครับ เริ่มออกสีบลูหน่อยๆแล้ว ไม่รู้ว่าผมเนี่ย วัดผิดไปหรือเปล่าจาก ขอบเอวนี่เลยนะ ยาวไปถึงปลายขาเนี่ย ผมวัดทำไมได้ สี่สิบสี่ นิ้วอะ ไม่รู้ วัดผิดหรือจดผิดหรือเปล่า แต่พอแช่ไปแล้ว ความยาวอะ เหลือ สี่สิบเอ็ดอะ หดไปสามนิ้วเลยเหรอ ไม่แน่ใจนะ ว่าผมจดผิดหรือเปล่า หรือเป็นแบบนั้นจริงๆ เขาบอกว่าถ้าวัดตรงคอเนี่ยพอดีใช่ไหม จริงไหม <laughs> ผมก็ไม่ค่อยรู้นะเขาบอกว่างี้ เอาไปนี่ถ้าพอดีเงี้ยจะใส่ได้พอดีเลย ได้ไหม โอเคครับ เดี๋ยว ผมจะ ลองใส่ดูว่า จะได้ไหม จะฟิตไปไหม จะหลวมไปไหม ครับเราก็ได้ลองใส่ไปแล้ว พอดีเป๊ะเลย ผม เชื่อว่าเดี๋ยวใส่ไปอีกหน่อยเนี่ยเอวก็จะ ยืดขึ้นอีกนิดนึงก็จะ หลวมนิดหน่อยแต่ใส่ไปแล้วพอดีเลยนะครับเอวผมสามสี่ตอนนี้ก็ ใส่พอดีเป๊ะเลย ครับก็โอเคก็ตามนั้นจริงๆนะครับที่เขาบอกว่า แช่น้ำอุ่นสักสามชั่วโมงเนี่ยก็จะหดไป สองนิ้ว ครับหดไปสองนิ้วจริงใส่ได้สามสี่พอดีเป๊ะเลยนะครับ นี้ขาก็อาจจะ เดี๋ยวผมขอคิดอีกทีหนึ่งว่า จะไปตัดขาดีไม่ตัดขาดีตัดขาก็เสียดายนะครับ อ่าพี่ๆเพื่อนๆเห็นว่าไงคน ตัดดีหรือไม่ตัดดีครับผม หรือเวลาจะใส่ก็ พับขาเอา อ่าร้านที่ตัดมีอยู่ในกรุงเทพนะครับ ชื่อร้านช่างรัดดังมากเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวผมว่าผมจะเอา อ่า ตัวเนี้ย ไปตัดขา อันนี้เขาที่ช็อปเขา ตัดขามาให้ผมแต่เขาตัดต่อให้ แต่ผมอยากจะ ไปตัดใหม่ ยังยาวไปอีกหน่อยหนึ่งตัดแล้ว ที่ร้านนี้เขามีจักรที่เย็บเป็นลูกโซ่ อ่าเหมือนเดิมได้เลยนะอันเนี้ยที่ ที่เขาตัดมาให้ เขาไม่มีจักรเย็บลูกลูกโซ่ไง เนี่ยเขาเย็บเป็นแบบ ริมแดงจะต้อง เย็บเป็นลูกโซ่แบบนี้นะครับ แต่ที่ร้าน ช่างรัฐเนี่ย เขามีจักรที่เย็บเป็นลูกโซ่เลย เดี๋ยวผมว่าจะเอา ตัวนี้ไปตัดขาครับอีกอีกตัวหนึ่ง ที่อยู่ข้างบนเป็น ห้าศูนย์หนึ่ง ธรรมดานะครับ จริงแล้วผมก็ไม่ค่อยชอบ ส่วนตัวนะไม่ค่อยชอบใส่แบบ ขาแบบยาวๆเวลาเดินอะแล้วชอบเหยียบแถวเนี้ยมันเหมือนกับอันนี้พูดถึงใส่รองเท้า รองเท้าแตะนะไม่ใช่รองเท้าผ้าใบเวลาใส่รองเท้าแตะ เวลาเดินแล้วเหยียบไปปลายเนี่ยคือผมรู้สึกว่า มันแบบ <laughs> ส่วนตัวนะแบบ รำคาญอะคือแบบ อยากจะแบบเออมันพอดีแล้วไม่เดินไม่ต้องเหยียบตรงนี้นะครับ โอเคครับก็มาลงคลิปบอกกันแล้วนะครับกับ FC ท่านหนึ่งที่บอกว่าให้ผมช่วยลงคลิปให้หน่อยว่า แช่ไปแล้ว หดเหลือเท่าไหร่เขาก็ไปซื้อมารุ่นเดียวกับผมเลยมี เพื่อนใส่ รุ่นเดียวกันแล้วนะครับแล้ว ถ้าแช่น้ำแล้วมาคอมเมนต์บอกด้วยนะว่า หดไปเท่าไหร่โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามให้กับช่องหนุ่ม DM พากินพาเที่ยวนะครับขอบคุณมากนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ